บอกไว้ก่อนว่าน้องเป็นสายพันธุ์ขนยาวนะคะ ก็จะต้องมีการดูแลที่แตกต่างจากปกตินิดหน่อยนะคะว่าการเลี้ยงซามอยไม่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยากอ่ะข้อมือ เออข้างนี้โอเคข้างนี้อ่ะอีกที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 นึงโอ้น้ำลายไหล สวัสดีค่ะอยู่ฝนที่ช่อง smile dog home นะคะ นาทีนี้นะคะเป็นสายพันธุ์อื่นไม่ได้แล้วนะคะ นอกจากสายพันธุ์นี้เองค่ะ เป็นหมาในฝันของคนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่อยากจะพาให้ทุกคนมารู้จักพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ น้องน่าจะ เสร็จนะ ในปัจจุบันนะคะ สายพันธุ์นี้นะคะ ก็มีความนิยมมากๆในประเทศไทยไม่แพ้สายพันธุ์อื่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรู้จักน้องซามอยให้มากขึ้นนะคะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน โอเคข้างนี้ค่ะ โอเค high five high five โอ้ ในคลิปนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องโอก้านะคะ น้องโอก้าได้เป็นลูกค้าของเรานะคะตัวใหญ่มาก สายพันธุ์นี้นะคะ มีมากกว่า ห้าพัน ปีแล้วค่ะ ก็คือถือว่าเป็นน้องหมาที่มีความเก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะ มีต้นกำเนิดมาจากการผสมพันธุ์ระหว่างหมาป่าและสุนัขจิ้งจอกนั่นเองค่ะ เดิมนะคะใช้ซามอยในการทำงานเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์ต้อนกวางเรนเดียร์หรือว่าในการลากเลื่อนนะคะ ของหนักยกของอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าซามอยเนี่ยมีความอดทนมากๆนะคะ สามารถฝ่าฟันการเดินทางที่ยากลำบากในขั้วโลกเหนือได้ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่หนาวนะคะ แล้วก็เส้นทางที่แบบว่าโหดซามอยก็คือได้นะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของน้องซามอยกันดีกว่าค่ะ ซามอยนะคะ เป็นสุนัขที่มีขนาดกลางสูงระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบสาม นิ้วนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กิโลกรัมนะคะ หูยกตั้งเป็นสามเหลี่ยมนะคะ มีศีรษะกว้าง ก็จะมีขอบตรงขอบตาขอบจมูกขอบปากนะคะ สีดำก็คือจะตัดกับขนสีขาวของเขานั่นเองค่ะ มุมปากเขานะคะมีรอยหยักนะคะ เป็นเหมือนหมาหน้ายิ้ม แรกเริ่มเลยนะคะ สุนัขพันธุ์นี้นะคะ ก็มีหลากหลายสีค่ะทุกคน แต่ว่าหลังๆมานะคะ สีขาวเนี่ยถือว่าเป็นที่ยอมรับเกือบทั่วโลกค่ะ จริงๆน้องไม่ได้มีแค่ขนสีขาวนะคะ ก็จะมีสีครีมนะคะ สีบิสกิตด้วยนะคะ บางตัวก็จะมีสองสีสลับกันนะคะ ที่นิยมในประเทศไทยเราก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะที่ทุกคนเห็นกัน ซามอยนะคะ เป็นสุนัขที่เป็นมิตรนะคะ มีเสน่ห์น่ารักนะคะ เป็นมิตรกับทุกคนแล้วก็สัตว์อื่นๆด้วยนะคะ เขามีขนชั้นล่างที่หนา ขนข้างล่างเป็นชั้นสำลีนะ ขนชั้นนอกก็เป็นหยาบนะคะ เขาเป็นน้องหมาที่เป็นคู่หูของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ เป็นหมาที่มีความอ่อนโยน เขาเป็นสุนัขที่กระตือรือร้นนะคะ แล้วก็ชอบที่จะออกกำลังกายทุกๆวันนะคะ ความฉลาดของเขานะคะ เขาก็ชอบเล่นเกมท้าทายสมอง แล้วก็ชอบการฝึก แต่ก็นั่นแหละค่ะด้วยความฉลาดของนางนะคะ นางก็จะมีความขี้เบื่อนิดนึงนะคะ ควรที่จะหากิจกรรมให้นางทำนะคะ ไม่งั้นนางก็จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานอีกด้านหนึ่ง อย่างเช่น ทำลายข้าวของชอบขุดดินเป็นต้นนะคะ มาในส่วนสำคัญนะคะ ก็คือการดูแลซามอยนั่นเองค่ะ บอกไว้ก่อนว่าน้องเป็นสายพันธุ์ขนยาวนะคะ ก็จะต้องมีการดูแลที่แตกต่างจากปกตินิดหน่อยนะคะว่าการเลี้ยงซามอยไม่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยาก อันดับแรกเลยนะคะเจ้าของที่จะเลี้ยงนะคะ จะต้องมีเวลาแล้วหนึ่งนะคะ ในการพาเขาไปออกกำลังกายนะคะ คือในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีซามอยที่ทำงานต้อนกวางเรนเดียร์อยู่นะคะ ก็คือไม่ได้เอามาเลี้ยงเหมือนบ้านเราเลยซะทีเดียวนะคะ ก็ยังมีซามอยที่ยังทำงานอยู่ด้วยเนาะ ถึงแม้ว่าซามอยนะคะจะเป็นน้องหมาเมืองหนาวเนี่ย แต่ก็ยังสามารถอยู่ในประเทศไทยอากาศอุ่นอย่างบ้านเราได้ เสียงอาจจะเข้าไมค์หน่อยนะคะ เพราะว่ามีการอาบน้ำเป่าขนกันอยู่ข้างในร้านนะคะ ก็ในส่วนของการพาเดินเล่นแนะนำว่าให้ช่วงเช้าที่แดดไม่จัด ช่วงเย็นที่แดดไม่จัดนะคะ เลี้ยงในห้องแอร์จะดีกว่า แล้วที่บอกว่าให้เลี้ยงในสภาพอากาศที่เย็นนะคะ เพราะว่าข้อแรกเลยคือซามอยนะคะ เป็นน้องหมาที่ไวต่อความร้อนมากๆนะคะ เราก็จะต้องคอยระวังเรื่อง heat stroke ด้วยเนาะ สมมติว่าน้องรู้สึกว่าร้อนแล้วก็รู้สึกไม่สบายตัวเนี่ย นางจะกินน้อยทันทีนะคะ แล้วก็จะไม่สดชื่นไม่สดใส ซึ่งต่างจากนิสัยของน้องเลยนะคะ อาบน้ำแค่ทีละครั้งก็พอ แล้วก็ควรจะหวีขนทุกวันนะคะ ซามอยเนี่ยก็เป็นน้องหมาที่มีเกณฑ์ขนพันกันได้ยุ่งเหยิงง่ายมากๆ เพราะว่าเป็นขนที่หยาบแล้วก็ยาวนะคะ ก็จะมีความพันกันง่ายมากๆนะคะ การเลี้ยงซามอยจะบ่อยข้อหนึ่งคือซามอยนะคะ เป็นน้องหมาที่มีเกณฑ์ผลัดขนตลอดทั้งปีเลยค่ะ สามารถขนร่วงได้ตลอดเวลานะคะ หยิบออกมาก็คือก็คือจะมีขนนะคะ ก็ร่วงเห็นปะแบบมีขนร่วงตลอดเวลา ยิ่งถ้าเป็นหน้าผลัดขนเลยก็คือจะเยอะมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ ซามอยเป็นหมาใหญ่นะคะ ที่มีความเติบโตเร็วมากๆในช่วง สี่ถึงเจ็ด เดือนแรกค่ะทุกคน หมาใหญ่นะคะ ก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของข้อสะโพกกันอยู่แล้วเนาะ ไม่ควรที่จะออกกำลังกายเยอะเกินไปหนักเกินไปนะคะ แต่ก็ไม่ควรเอาอยู่บ้านอย่างเดียวนะคะ กินแล้วนอนอย่างเดียวนี้ก็ไม่ควร เพราะว่าซามอยนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นโรคอ้วนง่าย แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานด้วยนะคะ แต่โดยรวมนะคะ ซามอยก็เป็นหมาที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ดูแลง่ายนะคะ นั่งลงค่ะ อ่าขอมือ อ่าคราวนี้ โอเคคราวนี้ อ่ะ อีกที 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 อีกทีนึงโอ้น้ำลายไหล สำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ถามตอบกันได้ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนและน้องโอก้าก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย เอาโอก้ามาถึงแล้วนะจ๊ะ เราพาเข้าห้องแอร์แล้วนะคะ แล้วก็ กินน้ำแล้วก็นอนกับเพื่อนฟูจิ นี่ไง นี่เพื่อนของน้องโอก้า